นี่เราจอดเรียงเรียงกันนะจะเห็นความแตกต่างนิดนึงขับในเมืองสะดวกไซส์ไม่ใหญ่เกินไป วันนี้มาเทียบรุ่น CX สาม CX สามสิบ CX ห้า ไซส์ต่างกันยังไง นี่ดูด้านข้างเลยครับ เทียบอย่างแรกเลย อันนี้เริ่มต้นตั้งแต่เจ้านี่คือคือ CX สาม สามสิบ CX ห้า เทียบไซส์กันตั้งแต่เล็กกลางใหญ่ อ่ะ ดูตรงนี้ เดี๋ยวไล่ดูตรงท้ายก่อนดีกว่า นี่เราพยายามจอดเรียงเรียงกันนะจะเห็นความแตกต่างนิดนึง ว่ามันจะขยับขึ้นมาทีละนิด ขึ้นมาอีกหน่อย อ่า อันนี้ก็ งบประหยัดสุด แล้วก็เล็กคล่องตัวสุดตัวนี้ กับตัวนี้เป็นตัว CX สาม ตัว Comfort นะครับ อันนี้มีตัว ซันรูฟ นี่ตัวนี้เป็นตัว gen ใหม่แล้ว เลขไมล์หมื่นเดียว ดูข้างในกันเพิ่มเติมดีกว่า อ่ะ เจ้านี้ในกล้อง สามหกศูนย์ ตัว Cruise Control ล็อกความเร็ว เราได้เบาะปรับไฟฟ้า Memory Seat แล้ว แล้วก็ได้ตัวนี่ตัว Charging Wireless เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮ ลูป ครบครัน เป็นตัวหนึ่งที่น่าใช้ อันนี้เราดูขนาดกันต่อเรื่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ รถก็ใหม่ๆแบบนี้เลยนะ อันนี้ปี ยี่สิบสาม เราสปาภายในภายนอกให้แล้วเรียบร้อย นี่ อ่ะ เดี๋ยวดูช่วงท้ายกันหน่อย อ่ะ ก็ได้ประมาณศอกหน่อยๆ ทุกคันก็พับเบาะได้นะ นี่ อ่ะ ระวังนะ อ่ะ อันนี้ก็พับได้ก็ไซส์ประมาณนี้ เรียกว่าเป็นตัวเล็กสุด แต่ก็คล่องตัวแล้วก็เรียกว่าจุของได้อยู่นะ เรียกว่าโอเคเลย หรือว่ามีงบขยับขึ้นมาอีกหน่อยนี่ก็เป็นตัว CX สามสิบ ตัวนี้เป็นตัว ต้องบอกว่าตัวนี้ CX สาม เนี่ย ตัวเจนนี้ตั้งแต่ตัวประมาณปี สิบเจ็ด ขึ้นนะครับ ที่เป็นตัว Minor Change แล้วว่าได้ออปชันครบครันประมาณนี้ อันนี้ที่มีเบาะไฟฟ้านี่ก็จะประมาณปี ยี่สิบสอง ขึ้นไปนะ อ่ะ แต่ว่าถ้ามีงบขยับขึ้นมาอีกหน่อยนึง ก็จะเป็นตัว CX สามสิบ อ๋อ ก่อนไปตัวนี้ก่อน ตัวนี้กับปี สองพันยี่สิบสาม ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนหมื่นเดียว เลขไมล์หมื่นเดียว อันนี้ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีตัว สี Platinum Quartz ด้วย อ่ะ อันนี้ตัว Comfort เหมือนกันเลขไมล์ เจ็ดหมื่น อันนี้ผ่อนถูกลงมานิดนึงประมาณ แปดพัน หรือจะเป็นตัว SP ตัว gen ก่อนหน้านี้อีกนิดนึง เรื่องระบบความปลอดภัยมีให้ครบหมดเช่นเดียวกันตัว SP ผ่อนตั้งแต่ เจ็ดพัน เลขไมล์ เจ็ดหมื่น ปี สิบแปด แล้วปี ยี่สิบเอ็ด คันนี้สีขาวเซรามิก เลขไมล์ เก้าหมื่น ผ่อน แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ เรียกว่าครบครัน อันนี้ตัวนี้มาเพิ่มเติมคือ ซี เอ็กซ์ สามสิบ ไซส์จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ อันนี้ถ้าเทียบกันอยากให้เทียบตรงช่วงข้างไหม ดูข้างบ้างไหม อ่ะ มันก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง ช่วงข้างหน้าก็จะดูกว้างหน่อย เนาะ มันจะกว้างอีกนิดนึง มันจะออกอ้วนกว่าอีกหน่อยนึง อ่ะ อันนี้ก็เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์ ห้าหมื่น อันนี้เป็นตัวรุ่นพิเศษ ร้อย ปีด้วย อ่ะ เรามาดูกัน นี่ ก็ได้ดุมล้อ ร้อย ปี อันนี้เข้ามาใหม่ ได้แบชตรงนี้ ร้อย ปี นี่ อ่ะ อันนี้ก็ภายในแดงเบอร์กันดี้ หรือแดงเลือดหมู ก็ออปชั่นครบครัน และนี่รุ่นตัวพิเศษภายในแดงแบบนี้ ตัวนี้ก็ครบครัน Bose ระบบช่วยการขับขี่ครบหมดเลย ซันรูฟ นี่ได้หัวปั๊ม โลโก้ร้อยปีภายในแดง ก็เรียกว่าน่าใช้ตัวหนึ่งนะ อันนี้ผ่อนเพียง หมื่นสองพัน เท่านั้นเอง นี่ อันนี้ไซส์ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ซี เอ็กซ์ สาม จะเป็นเล็ก อันนี้เป็นขนาดกลาง แล้วถ้าอยากได้ใหญ่เลยต้องไป ซี cx ห้า ขนาดใหญ่ เพราะว่ารถใหม่เนี่ย ถ้าเทียบกันก็คือรถใหม่เจ้าหนี้ เก้าแสน อันนี้เหลือ หกแสน ตอนนี้ก็ประมาณลดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามแสน สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วย ตัวนี้รถใหม่ล้านสอง ตอนนี้เหลือ เจ็ดแสน กว่าลดไป ห้าแสน ก็ลดไป สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ละ เปิดท้ายหน่อย
คันนี้ได้ท้ายไฟฟ้าเหรอครับ
อันนี้ได้ท้ายไฟฟ้าด้วยครับ อ่ะ เมื่อกี้ไม่เหมือนศอกเดียวเนาะ อันนี้ก็เพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่ง
คันนี้พับเบาะได้ไหมครับ
พับได้เช่นเดียวกันนะครับแต่เท่านี้ก็ถือว่ากว้างมากแล้วนะ ก็เรียกว่าโอเคแล้ว เพราะว่าอันนั้นจะได้เน้นคล่องตัวงบประหยัด อันนี้กลางๆงบขึ้นมาหน่อยนึง เรียกว่าจริงๆไซส์นี้ค่อนข้างครบลงตัวแล้วล่ะ ถ้าไม่ได้ตัวใหญ่มากนะครับ อันนี้ค่อนข้างโอเคแหละ ถ้าเทียบกันจริงๆก็ประมาณนี้ ฝาท้ายไฟฟ้าด้วย ออปชั่นก็ครบครันเช่นเดียวกัน อันนี้ได้เครื่องเสียง Bose อันนั้นไม่ได้ อันนี้ได้เครื่องเสียง Bose เหมือนกัน อ่ะ อันนี้ gen จะเก่ากว่าหน่อยนึง อันนี้ gen ใหม่ขึ้นมานิดนึง อันนี้ผ่อนหมื่นหนึ่ง อันนี้เลขไมล์สี่หมื่นเองด้วย ปีสองพันสิบแปด cx ห้า สองจุดสอง เอ็กซ์ ดี แอล อันนี้ตัวรุ่นท็อปสุดของดีเซล ก็ว่าสภาพดีๆแบบนี้หายากด้วย อ่ะ เรามาดูข้างในกันดีกว่า
คันนี้บอกราคา
อ๋อ ยังไม่ได้ขายเลยอ๋อคันนี้ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ห้าหมื่น ปียี่สิบเอ็ด อันนี้มี warranty ศูนย์ด้วยถึง สองพันยี่สิบหก นะครับ อันนี้ เจ็ดสามเก้า ผ่อน หมื่นสองพัน ไม่ต้องใช้เงินสักบาท จัดได้เต็มเลย ถ้าอยู่ที่เครดิตคุณพี่นะครับ อ่ะ อันนี้ปี สิบแปด cx ห้า สองสอง เอ็กซ์ ดี แอล อันนี้ก็ครบครบเหมือนกัน เลขไมล์สี่หมื่น นี่แบบมันใหม่อ่ะพลาสติกพลาสติกยังอยู่เลย นี่ ระบบความปลอดภัยครบครัน เบรกมือไฟฟ้า ออโต้ เบรกโฮ เน มีทุกอย่าง อันนี้ได้เบาะแบบไฟฟ้าคู่นะ แล้วก็นี่ได้เครื่องเสียง Bose เช่นเดียวกันนะ อันนี้ไซส์ใหญ่สุด อันนี้คนตัวใหญ่นะ ถ้าตัว ตัวค่อนข้างหนาหรือตัวสูงเนี่ย เรียกว่าเหลือที่เลยสำหรับตัวประมาณผมเนี่ย cx 30 จริงๆก็พอแล้ว แต่ว่าถ้าไซส์เป็นคนไซส์ใหญ่หน่อยหรือต้องการนั่งข้างหลังแบบ ห้า คนเนี่ย ตัวนี้อาจจะตอบโจทย์กว่า แต่ว่าถ้าแบบไม่ได้เมนว่าต้องนั่ง ห้า คนขนาดนั้นจริงๆ cx 30 จริงๆพอแล้วครับ ก็แล้วแต่ชอบนะ นั้นได้ใหม่ อันนี้ได้ใหญ่ แล้วแต่ชอบเลย เนี่ย อันนี้ก็เหลือ headroom legroom เยอะ กว้างกว่า มันก็ดูข้างนอกดูไม่ค่อยต่าง แต่พอนั่งข้างในอ่ะจะรู้สึกต่าง อ่ะ ดูอย่างพื้นที่เก็บของดีกว่า เนี่ยก็เมื่อกี้แบบศอกนิดนึง อันนี้สองศอก ประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็ อ๋อ ทำได้อย่างนี้ได้เหรอ อ่ะ มันกดตรงนู้นได้ด้วยกับตรงนี้ได้ด้วย โอเค โอเค ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่คุ้มค่าคุ้มราคารถใหม่นี่ เมื่อก่อนล้านแปดเดี๋ยวนี้มันเหลือล้านหกเจ็ดมั้ง ลดไปประมาณเกือบล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทผ่อนหมื่นหนึ่งเลขไมล์สี่หมื่นเข้าสู่ตลอดประวัติครบมือเดียว ทุกคันรถสวยมือเดียวเราเพิ่งเช็คให้พร้อมใช้งานรถสวยเลขไมล์แท้เราตรวจสอบให้ก่อนซื้อเข้าทุกคันนะครับ ผมมั่นใจได้เลยว่าคุณพี่ได้รถสวยคุณภาพนะครับ ก็อันนี้จริงเทียบกัน ถ้าตัวอันนี้มาสรุปเรื่องความแตกต่างก่อนนะ ก็อันนี้ ตามหลักเลยงบประมาณ budget สบายกระเป๋า ตัวนี้ตอบโจทย์ขนาดเล็กกระทัดรัด ขับในเมืองสะดวก ขับขี่คล่องแคล่ว นั่งค่อนข้างเรียกว่า มันพอเป็นรถยกสูงแล้วนิดนึงก็เรียกว่าขับค่อนข้างง่ายแล้ว แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะสูงขึ้นมาอีกหน่อยนึงก็จะขับง่ายขึ้นหน่อย ส่วนตัวนู้นต้องบอกว่าต้องใช้ฝีมือนิดนึง เพราะว่า ก็เป็นรถไซส์ค่อนข้างใหญ่กว้างออกมา เวลาถอยอะไรอย่างนี้ก็จะ ยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเป็นแนะให้แนะนำก็ถ้าเป็นมือใหม่ผู้หญิง หรือเด็กวัยรุ่นก็ ซี เอ็กซ์ สาม เพียงพอแล้ว หรือถ้ามีงบหน่อย ซี เอ็กซ์ สามสิบ ก็โอเคเรียกว่าไซส์ไม่ใหญ่เกินไปกำลังดีกลางๆ ส่วนถ้า อยากได้เป็น feel ครอบครัวและผู้ใหญ่หน่อย หรือเป็นคนไซส์ตัวใหญ่หน่อย cx ห้า จะตอบโจทย์กว่า เพราะว่า ด้วย ความกว้างของมันและการบรรทุกของเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ วัตถุประสงค์การใช้งานนะครับ ก็เปรียบเทียบให้ได้ประมาณนี้ อันนี้ก็มีตัวดีเซลเบนซินเราก็มี อันนี้มีตัว SP ธรรมดาก็มีสีขาว สีดำเทาดำ อ่า ซี เอ็กซ์ สาม เรามีดำ ขาว ชานม น้ำตาล ก็เดี๋ยวมีเข้ามาอีกหน่อยนึง ประมาณนี้เติมเติมมาอยู่เรื่อยๆ ก็รับซื้อรับเกรดหมดเลยนะครับผมใครสนใจซื้อรถขายรถ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูแลให้รีบไปเป็นลูกศิษย์กันนะครับ